ขึ้นการแข่งขันพิมพาวาสคัพในครั้งนี้นะครับ ออกข้างไปนะครับช่วงนี้ถือว่าผู้รักษาประตูมีความไอ้ที่หิวนะครับทางโรงเรียนวัดพิมมีสินค้ามาขายนะครับ ไอ้รูปร่างดีแถมครับแถมอย่างดีใครตลอดแถมครับ แถมอย่างเดียว เอาเรามาดูเกมต่อนะครับ
อย่าลืมนะครับหลังจากการแข่งขันในคู่ต่อไป น้องๆเต็มที่แล้วในวันนี้พยัคฆ์ลายวันพิมพ์แล้วก็ใส่ขวาเรียบโอ้ย ถ้าสกอร์แบบนี้ก็มาสีฟ้าเนี่ยทางด้านสุขารามครับก็ต้องเจอกันใหม่ทีครับในครั้งที่สอง ฟาว ทางผอนัทธนีครับของที่โรงอาหารครับส่วน คณะครูคณะโค้ชนะครับเชิญได้ที่ห้องพักห้องประชุมครับ สุขารามครับแข่งในแมตช์แรกครับค่าย ถือว่ามีโอกาสเข้ารอบสูงครับ แล้วก็ถ้าเขาพยัคฆ์ร้ายวัดพิมพ์การครับคู่ก็สิบนาทีครับสองทุ่มครับ ใน ผลคะแนนครับไม่เสมอกันหลังจบการแข่งขันครับจะใช้การจับสลากครับ อ้าวเชิญนักกีฬาครับทั้งสองทีมครับ การแข่งขันในรอบที่แปดครับเป็นทางด้าน โรงเรียนบ้านแขวงกันครับในชุดสีชมพู พบกับเพชรฆาตวัดพิมพ์ครับในชุดสีเขียวครับ วิ่งเข้ามาครับแล้วใส่ขวาครับมา เป็นประตูไปเลยครับจังหวะนี้ครับของทางด้าน เพชรฆาตวัดพิมพ์ครับออกนำไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ วัดแขวงกันครับแล้วก็ใส่ขวาลูกนี้ครับมา แล้วก็มีผู้สาประตูมาโอกาสซัดครับจังหวะนี้ เพชรฆาตวัดพิมพ์ครับกระชากมาโอ้โหจะเปลี่ยนตัวบอลบุกมาแล้วครับมาแล้วก็ให้บอลมาจังหวะนี้ไหลแล้วก็ใส่ใส่ไว้แล้วก็ไหลขวาไม่ผ่านไม่ผ่านกันเอาแล้วแล้วก็ใส่ขวาเรียบโอ้โห เรียบร้อยเลยครับมาโอกาสใส่ขวาไปโอกาสเป็นประตูไปแล้วครับเพชรฆาตวัดพิมพ์ครับกระชากบอลมาซ้ายโอกาสครับมองหาเพื่อนสองไม่ผ่านบ้านแผงกันเอาแล้วเว้ยแม่บ้านแผงกันมันไม่ยอมแล้วครับขึ้นมาใส่เรียงใส่ขาพักแล้วขาพักแล้วโอ้โห ใช่ใช่ใช่ นะตัวนั้นมันผสมแต่ค่อยๆสอนน้องๆครับในกฎกติกาฟุตซอล อนาคตข้างหน้าไม่รู้ครับแหมอาจจะมีน้องๆในนี้ขึ้นไปติดในระดับฟุตซอลลีกหรือว่าฟุตซอลทีมชาติก็ได้ครับแล้วก็ ฟาว ขอโทษเพื่อน ปั๊มบอลครับจังหวะนี้ แล้วก็น้องก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องกติกานะครับวันนี้กำลังใจในการฝึกซ้อมครับ ก็เลยจัดกิจกรรมดีๆ โรงเรียนวัดเขาดินครับในโรงอาหารครับท่านผอว่ากิ
นะครับ สถานการณ์เดียวเลยครับ ถ้าเสมอนี่จับสลากครับ โอ้ เอาแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับน้องๆที่เดินทางกลับบ้านครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิรูปสวัสดิภาพแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ คู่แรกครับ สิบนาฬิกา เอาแล้วตัวนี้สิบให้เป็น เอามาดูกันต่อครับสำหรับพยัคฆ์ร้ายเป็นเพชรฆาต นี่ครับ อ่าต้องแข่งกันด้วย แล้วจะเรียบร้อย
และขอให้ หลังจาก
นะครับขอเสียงตบมือนะครับให้กับแชมป์นะครับพิมพาวาสครับครั้งที่หนึ่งในปีนี้นะครับ นะครับและลำดับ จัดแถวให้เหมือนนักกีฬาลูก
สุดยอด เอาขอเสียงเฮจริงๆด้วยได้ไหมครับ ไม่ต้องกลัวเสียงเข้ารูปนะครับหนึ่งสองสาม เอ สุดยอดนะครับตบมือ
สุโขเฉย เอออ่าเปลี่ยนคน เออเปลี่ยนคน ไป